เอาเอา ฮึบ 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 ฮึบโอ้จะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย ไหวแล้วครับผม จะไหวไหมเนี่ยขึ้นได้เปล่า น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วแหละครับ สวัสดีครับผม มาครับเจอของแท้อีกแล้วนะครับผม โอ้โห ศักดิ์สุพรรณสองพันยี่สิบนะครับผม เลนทั้งลำ โอ้โห ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรนะครับผมผมไม่มีความรู้ด้านรถเกี่ยว อ่านตามข้างตู้อย่างเดียว นะครับ วันนี้ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง YouTube เพทาย Channel นะครับ นะครับ วันนี้เราพามาเจอศักดิ์สุพรรณนะครับสองพันยี่สิบ มาดู มาดูข้าวล้มข้าวล้ม เจอข้าวล้มจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้โหครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ถ่ายศักดิ์สุพรรณนะครับเนี่ย อันนี้โอ้สวยจริงๆสองพันยี่สิบนะครับ ปากกว้างประมาณสามเมตรนะครับผม คิดว่านะ <laughs> มาถึงก็ ถ่ายเลยขออนุญาต คนรถเขาแล้วก็จัดเลยนะครับนี่ มาเจอข้าวล้ม จะเป็นยังไงนะครับผม ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่ครับแต่รู้ว่าเป็นเทอร์โบ เสียงหวานเจ้าเลยครับเสียงเทอร์โบเขา สุดยอดเลยอ่ะ อ่ะ เปิดแปลงพอดีนะครับผมมาถึงก็เปิดแปลงกันพอดี จัดกันไปสักผลงานเพลงหน่อย <laughs> น่าจะวิ่งไม่ออกก็แล้วครับเจอข้าวล้ม คันนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้ถามเจ้าของรถ มาถึงก็ ใส่กันเลยนะครับ โอ้คันนี้น่าจะใหม่นะครับผมสองพันยี่สิบ โอ้เลททั้งลำสวยจริงๆนะครับผม สวยจริงๆเจอข้าวล้มเนี่ยสบายเลยดูดิ ปากกว้างสามเมตร โอ้โห คอยกได้สูงมากเลยอ่ะ สุดยอดเลยโอ้โห อยากเห็นตอนเกี่ยวข้าวตั้งเป็นยังไงเนาะตัวนี้คันนี้ มีหลังคาด้วย มีหลังคาบังแดดด้วยครับผม โอ้โห เอา เอาเต็มเต็มเลยโสแขก Channel <laughs> โสแขก Channel ดูเต็มเต็มเลย อ้าวฟังเสียงเทอร์โบหวานๆหน่อย โอ้โหเทอร์โบหรือเครื่องสูบน้ำวะเนี่ย ใหญ่จัดเลย โอ้เครื่องใหญ่เอาเรื่องครับผม ชื่อเขาก็ว่าศักดิ์สุพรรณก็น่าจะอยู่สุพรรณบุรีนะครับโอ้โห <laughs> เอาครับผม ไม่ล้มธรรมดานะครับนอนพื้นเลยครับรุ่นนี้ ไม่ได้ล้มแบบธรรมดาแล้วนอนพื้นเลยอ่ะ โอ้โห สวดทรงองค์เอว สวยจริงๆครับสวยจัดเลยคันนี้ สวยจริงๆ เครื่องเดินแบบนิ่มๆเลย เรื่องความรู้รถเกี่ยวผมไม่ค่อยมีแล้วครับผม ถ้าอยากได้ความรู้นู่นครับ ชาติเจริญทรัพย์นะครับผมรู้หมด ผมเน้นบรรยากาศ และเน้นความมัน เอา เอาเป็นไงลูกพี่ เป็นไงลูกพี่ เอาดูดูปากแกหน่อยเกี่ยวล้มๆอย่างเงี้ย โอ้ โคตรไวเลยอ่ะ โอ้ใหม่เลยคันนี้น่ะ เออเออ ไม่ได้กินผมหรอกไม่ได้กินผมหรอก อ้าว อ้าวไปไปไป โอ้โห เทอร์โบลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ อ่ะดันเข้าล้มหน่อย โอ้สุดจัดจริงๆอ่ะ โอ้ ปิวเข้าตาแล้ว โอ้สวยจริงๆครับคันนี้ ออกแบบได้สุดยอดเลย ดูดิคนขับดิ คนขับนั่งชิลมากเลยอ่ะ <laughs> โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะคนขับนั่ง คัดสมาธิไปเลย โอ้สติ๊กเกอร์ออกแบบได้สวยนะครับคันนี้ เลทั้งคัน เสียงเทอร์โบหวานๆเลยครับผม อ่ะดูกัน มุมสูงๆหน่อย สูงได้แค่นี้แหละ <laughs> อยู่บนคันนา เออ ปากคอคล่องแคล่วมากเลยครับ รุ่นข้าวนี่นอนแล้วนะครับเนี่ย นอนกับพื้นเลยอ่ะ ไม่ได้ล้มธรรมดาแล้วเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าล้มติดดิน เอ้ย ไม่ได้แอมผมหรอกไม่ได้แอมผมหรอก โอ้สวยสวยสวยคันนี้สวย สวยมากศักดิ์สุพรรณนี่ ไม่รู้ค่ายไหนเป็นค่ายไหนนะครับหลายหลายค่ายหลายสำนักจริงๆเลย เอาครับแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วแปลงนี้ โอ้รถใหม่นี่นิ่มมากเลยอ่ะ ซึบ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 เลย ดูดิ โอ้ยนั่งชิลมากเลย เอ้ยโอ้ รอบนี้หลบไม่ทันโดนเต็มเต็มเลย <laughs> อ๋อเสร็จแล้วครับผม เรียบร้อยไปยังไงล่ะป๋า ไม่รู้ป๋าไม่รู้เสีย <laughs> เรียกป๋าไว้ก่อน เอา ยังไงครับจะขึ้นตรงนี้เหรอ โอ้จะเล่นพายยากซะแล้ว เอาครับมาดูศักดิ์สุพรรณ ข้ามคันนาใหญ่ๆอย่างนี้จะเป็นยังไง โอ้แต่ว่าคอยกได้สูงมากเลย เอาเอา อึ๊บ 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 อึ๊บโอ้จะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย ไหวแล้วครับผม จะไหวไหมเนี่ยขึ้นได้เปล่า น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วแหละครับ ขึ้นไม่ได้มันเบียดแท็ก อ่าจอดแล้วครับผม น่าจะขึ้นไม่ได้ครับเบียดแท็ก หรือเปล่า นะครับกลัวแท็กหักนะครับผมเนี่ย เบียดเบียดไปแท็กไปเบียดข้าง อ๋อคันคันที่เขาตัดไว้มันแคบนะครับตรงเนี้ย เอาครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ